สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีการหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ ร้อยละ ห้าจุดเก้า สาขาประมง ร้อยละ สี่จุดศูนย์ สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ สองจุดศูนย์ และสาขาป่าไม้ ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ โดยสาขาพืชหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน ปริมาณน้ำฝนลดลง อากาศร้อนจัดในระยะที่อ้อยโรงงานกำลังเจริญเติบโต เกษตรกรขาดการบำรุงดูแลผลผลิตพืชให้ได้คุณภาพ จากต้นทุนการผลิตสูง ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลงดังนี้ อ้อยโรงงานลดลงร้อยละ สิบจุดเจ็ด มันสำปะหลังลดลงร้อยละ หกจุดสอง และปาล์มน้ำมันลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ในขณะที่ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสี่ จากปัจจัยด้านราคาจูงใจให้เกษตรกรกรีดยางพาราเพิ่มขึ้น ประกอบกับยางพาราส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านชะลอการนำเข้าโคเนื้อที่มีชีวิตจากประเทศไทย โดยโคเนื้อต้องเป็นพันธุ์ที่กำหนดตามมาตรฐาน และปลอดสารเร่งเนื้อแดง ประกอบกับราคาลดลงจากปริมาณเนื้อที่ล้นตลาด ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลงดังนี้ โคเนื้อลดลงร้อยละ สองจุดหนึ่ง และกระบือลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ในขณะที่สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสอง และไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดหก จากการที่เกษตรกรมีการจัดระบบฟาร์มที่ได้มาตรฐาน และการเพิ่มผลผลิตเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค จากการฟื้นตัวของระบบเศรษฐกิจ สาขาประมง ขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า จากการที่ประมงจังหวัดได้เข้ามาสนับสนุนให้มีการเลี้ยงปลาในกระชังเพิ่มมากขึ้น โดยการแจกพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร ประกอบกับการส่งเสริมสินค้าแปรรูป ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้า สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในด้านการเก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้น เช่นอ้อยโรงงาน จากมาตรการภาครัฐเกี่ยวกับการจัดการ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการลดการเผาในภาคเกษตร และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ จากปริมาณผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสเพิ่มขึ้น จากความต้องการภายในจังหวัด เช่นการนำไม้ยูคาลิปตัสทำนั่งร้านเพื่อการก่อสร้าง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ หนึ่งจุดแปด ถึงลบ ศูนย์จุดแปด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายและมาตรการอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีที่เหมาะสม การยกระดับคุณภาพ การสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ในการวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต รวมไปถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิต และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ หนึ่งจุดเจ็ด ถึงลบ ศูนย์จุดเจ็ด สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดสี่ สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ หนึ่งจุดสาม ถึงลบ ศูนย์จุดสาม และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดมุกดาหาร อยู่ที่ระดับ สามร้อยสิบสองจุดเก้า ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหก เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา สำหรับดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดเจ็ด จากราคารับซื้อณไร่นาของสินค้าเกษตรในภาพรวมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกร อยู่ที่ระดับ สี่ร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดศูนย์ ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป